สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ทางช่อง mee-i-dia จะพามาซ่อม โทรทัศน์จอแบนนะครับ LED TV นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นของยี่ห้อ Hisense นะครับ รุ่น 43A6501UW นะครับ ทางเจ้าของเครื่องแจ้งว่า เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ไม่มีภาพไม่มีเสียง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาการที่เจ้าของเครื่องแจ้งมานั้นเป็นยังไงบ้าง นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เสียบปลั๊กนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามาดูที่ standby ก่อนว่า มีไฟขึ้นไหม นะครับ ดูตรงนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ช่องไฟ standby นะครับ อยู่ตรงนี้ ไฟ standby สีแดงขึ้น นะครับ แสดงว่าเมนบอร์ดน่าจะปกติ นะครับ ไฟไม่กระพริบอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวลองใช้รีโมท นะฮะ ลองใช้รีโมทกดเปิดปิดเครื่องดูนะครับ ดูที่ไฟ standby จะเปลี่ยนแปลงไหม ตอนนี้กดเปิดเครื่องแล้วนะครับ ไฟ standby กระพริบนะครับ ไม่มีภาพไม่มีเสียง ไฟ standby กระพริบแสดงว่าเครื่องมีปัญหาอยู่ นะครับ กระพริบ ไม่มีไฟโชว์ ไฟ LED ด้านหลังเครื่องติดนะครับ LED ด้านหลังเครื่องติด แสดงว่าเมนบอร์ด power supply ทำงานปกติ นะครับ ในเบื้องต้นสันนิษฐานไว้อย่างนั้นก่อน นะครับ เราลองใช้รีโมท กดเปิดเมนูดู ที่หน้าจอไม่มี อะไรตอบสนองเลยนะครับ กด volume นะกด volume ดู ก็ไม่มีอะไรตอบสนองนะครับ นะฮะ เอามือเคาะเบาๆนะครับ ที่หน้าจอจะมีแสงแวบๆๆๆแสดงว่า หลอด LED ด้านหลังเครื่องทำงานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่มีตัวโลโก้ไม่มีภาพอะไรขึ้นมาเลย นะครับ เดี๋ยวเราลงมาแกะเครื่องดูครับผม นะครับ เรามาต่อกันครับ ตอนนี้จะเตรียมแกะเครื่องนะครับ ซึ่งก็จะมีน็อต นะครับ มีรูน็อตนะครับ ตามนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ น็อตขอบจอนะครับ น็อตขอบจอไล่แกะให้หมดเลยครับ หลังจากแกะน็อตด้านหลังฝาเครื่องออกหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแกะ เจ้าตัวนี้ด้วยครับ ขาตั้งออกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับออกทั้งสองด้านเลยนะครับ มันจะมีทั้งสองด้าน นะฮะ แกะออกด้วย หลังจากแกะน็อต เจ้าขาตั้งทีวีออกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมถอด สายไฟออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาฝาหลังเครื่องออกนะฮะ ก็ เราจะเอาฝาหลังเครื่องออกนะครับ ก็ยกบอจับสองนิ้วได้ครับ ยกเครื่องออกก่อนนะครับ ยกนิดนึงนะฮะแค่นี้ก็หลุดแล้วครับ ทีนี้เรามาดูด้านในกันครับ นี่คือด้านหลังเครื่อง ของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูว่า ไฟแบ็คไลท์เนี่ยติดไหมนะครับ เราจะเสียบปลั๊ก แล้วก็ปลั๊กมาเสียบครับ มาเสียบที่บอร์ด power นะครับ power supply ขออภัยด้วยครับ ภาพจะ ขยับเขยื้อนนิดนึง หลังจากเราเสียบ power แล้วนะครับ เราจะเสียบปลั๊กดู ว่าไฟด้านหลังเครื่องจะติดไหม ตอนนี้เราเสียบปลั๊กไปแล้ว ไฟ standby ติดแล้วนะครับ จะลองเปิดดู โอเคครับ ไฟด้านหลังเครื่องติดนะครับ แสดงว่าจอ LED ทำงาน ไฟพร้อมสมบูรณ์นะครับแสดงว่า เมนบอร์ด power supply และก็ T-con ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่น่าจะมีปัญหาตรง บอร์ดของจอนะครับทั้งสองด้านนี้นะครับอาจจะมีปัญหาช็อตอยู่อาจจะเป็นจอด้านในช็อตหรือตัวแผงช็อต นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าเป็นแผงด้านซ้าย หรือเป็นแผงด้านขวานะครับ ตอนนี้ power กับเมนบอร์ดปกติ นะครับ T-con ก็คิดว่าน่าจะปกติครับ เบื้องต้นเราทดสอบ บอร์ดของจอก่อน นะครับว่า มีปัญหาไหมนะครับ โดยเราจะถอดสายแพร ทั้งสองด้านนี้ทดสอบทีละข้างนะครับ ถ้าเราถอดด้านไหน ภาพปกติภาพขึ้น แสดงว่า ด้านนั้น มีปัญหาถ้าเรามีเครื่องเปิดอยู่นะครับแต่เราปิดเครื่องก่อนนะ ก่อนถอดเราปิดเครื่องก่อน ตอนนี้เครื่องปิดแล้วนะครับ เราจะทดสอบ ด้านซ้ายก่อน นะครับด้านซ้ายก่อน แล้วก็ยกสายแพรออกมา ปิดทองแดงนิดนึงย้าย สายแพรไปสัมผัสกับตัวขั้วทองนะครับทีนี้เราลองเปิดเครื่องดูครับว่าจอจะขึ้นไหม เปิดแล้วนะครับ ไฟ LED backlight ทำงานแล้วครับ แล้วเรามาดูจอกันครับว่า จะติดไหม นะครับ นี่แสดงว่าเราถอด ฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้ดี แสดงว่าแพรสายแพร LVDS ด้านขวา ปกติ ตัวที่เสียน่าจะมาอยู่ฝั่งซ้ายตัวที่เราถอดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกข้างหนึ่งนะครับว่าจะขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า นี่ฮะเมนบอร์ดดี power ดีนะครับขึ้น โอเค ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วเราก็ใส่กลับ ตัวนี้ที่เดิมนะครับแล้วเรามาถอดตัวนี้ต่อ เมื่อกี้เราถอดด้านซ้ายนะครับเราถอดด้านซ้าย มีภาพขึ้น นะครับ ก็คือเครื่องจะใช้สายแพรที่เราไม่ถอดด้านนี้เนี่ยแสดงผลแสดงว่าด้านนี้ดีเรามาทดสอบดูว่าถ้าเราถอดด้านดีออก เอาด้านเสียที่เราคิดว่าเสียนะครับใส่กลับไปที่เดิมเนี่ยภาพจะขึ้นไหม นะครับเรามาลองดูครับ เปิดเครื่องครับ ไฟ LED หลังเครื่องติดแล้วนะครับเรามาดูภาพนะครับขึ้นไม่ขึ้น ภาพไม่ขึ้นนะครับ นี่แสดงว่าไฟ LED หลังเครื่องทำงานสมบูรณ์เรียบร้อยแต่ภาพไม่มี ก็แสดงว่า ด้านที่เราถอดอันแรกนะครับเสียนะครับ จอเสียด้านนั้นนะครับคิดว่าจอเสียนะครับจอช็อตส่วนด้านที่เราถอดออกมาเนี่ย นะครับเป็นด้านที่ดี นี้เวลาซ่อมก็เราจะมุ่งไปที่ LVDS หรือสายแพรด้านซ้าย นะครับด้านซ้าย เดี๋ยวเรามาซ่อมดูครับว่า ผลจะเป็นยังไงบ้าง ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาซ่อม นะครับซึ่งปัญหาเกิดที่ด้านนี้นะครับด้านนี้ดีนะครับเราทดสอบเมื่อกี้เราจะใส่กลับไปที่เดิม เรามาซ่อมด้านที่เสียนะครับคิดว่าเสียตรงนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะเสีย คิดว่าอาการนี้น่าจะเป็นจอช็อตนะครับ นะฮะจอช็อต ทีนี้เทคนิคการซ่อมถ้าตามหลักแล้วคือเราต้องเปลี่ยนจอเลย นะครับเปลี่ยนจอใหม่ นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ถึงนะครับเราก็ซ่อม เพื่อให้ทีวีเครื่องนี้ทำงานได้ต่อไปนะครับแต่ว่า ก็ไม่รับประกัน ในระยะยาวนะครับว่าจะได้ดูได้กี่เดือนแต่ว่าดูได้ นะครับด้วยการ ใช้เทปนะครับ กันความร้อนนะครับแปะเข้าไปที่สายแพรนะครับแปะเข้าไปที่สายแพร เพื่อไม่ให้ไฟจากบอร์ดทีคอนเนี่ยไปเลี้ยง ในส่วนที่เป็นจุดช็อตอยู่นะครับ ถ้าเมนบอร์ดมันตรวจเจอว่ามีการช็อตอยู่มันก็จะสั่งไม่ให้ทำงาน นะ เราจะใช้สายแปะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยการที่เหล่าเพื่อนช่างทำกันอยู่ก็คือว่าแปะ นะครับ แปะลายปริ้นนะครับ ตั้งแต่ pin ที่ 1 ถึง pin ที่ 14 หรือ 15 นะครับเดี๋ยวผมจะแปะตั้งแต่ pin ที่ 1 ถึง pin ที่ 15 นะครับ ตอนนี้นะครับผมแปะ ริม pin ที่ 1 นะครับถึง pin ที่ 15 ประมาณ 15 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับว่า จะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมนะครับจอจะติดไหมนะครับแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับว่าจะติดไหมครับ เมื่อกี้เรา แปะพินนะครับ ด้านแพร LVDS ด้านซ้ายนะครับ ตั้งแต่พินที่1ถึง15นะครับลองมาดูว่า ถ้าเราแปะแล้วเนี่ยภาพ กลับมาเป็นปกติก็แสดงว่าโอเคแต่ถ้าเกิด กลับมายังเหมือนเดิมคือติดครึ่งจอ นะครับ หรือไม่ติดเลยเราต้องมา ลดลงอาจจะเหลือ1ถึง14นะครับไปลองดูครับ เปิดเครื่องครับ จอ LED ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลเป็นยังไงบ้าง โอเค นะครับตอนนี้ ขึ้นภาพเต็มจอแล้ว นะครับ ขึ้นภาพเต็มจอ นะฮะ เครื่องทำงานได้ปกติ นะครับ เครื่องทำงานได้ปกติ ตอนนี้เครื่องกำลังสแกนหา คลื่นทีวีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะดูได้ไหมนะครับ ลองจะเข้าโหมดดู ใช้รีโมทก็ได้นะครับนี่เข้า YouTube นะครับ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดู
ไม่ แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ6เดือนเลยเนอะ
เสียงมาปกติ นะครับ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
เสียงมาปกติ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
มิชลินคิดค้นนวัตกรรมใหม่อีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีมิชลินอะคูสติกช่วยลดเสียงรบกวน
คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวียังอยู่ที่จังหวัดสระแก้วมันจะมีจุดหนึ่งค่ะหลักเขตที่ 51 ที่อนุมัติให้มีการสร้างรั้วแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้จากผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีคุณไพบูลย์อานนท์รายงานจากพื้นที่เชิญเลยค่ะ
ภาพดีขึ้นภาพดีปกติแล้วก็เสียงก็โอเค ไม่มีเสียนะครับ ก็แสดงว่าเมื่อกี้เราแปะสายแปรไปที่1ถึง15ก็สามารถแก้ไขได้
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่วัดพุแสวงนะคะซึ่งด้านหลังของดิฉันเป็นเส้นทางที่ใช้สำหรับ
นะครับจอช็อตนะครับ การแก้วิธีนี้ก็เป็นการ
มุ่งหน้าไปยังตามแผน
ทำชั่วคราว
ปฏิบัติการนะคะก็คือบริเวณการสร้างรั้วแนวชายแดนนั่นเองค่ะซึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางนี้ค่ะก็จะเดินเลาะไปนะคะ
นะครับดู ได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบ ถาวรจริงต้องเปลี่ยนจอใหม่
บริเวณนี้นะคะเลาะไปตามแนวชายแดนเลยนะคะซึ่งฝั่งขวามือนั้นก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชานะคะโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการกำหนดการสร้างรั้วแนวชายแดนเอาไว้เป็นระยะทางประมาณ 5.1 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม
นะครับสำหรับคนที่ไม่มีงบก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้ ครับผม โอเคขอบคุณมากครับผมที่รับชมครับ